สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมร้านเครื่องเสียงสุทินซาวด์นะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 22 นะครับผมพฤศจิกา2563 นะครับผมวันนี้ก็มี Power Mix เข้ามา 1 ตัวนะครับ เป็น Power Mix ของ Kane นะครับผม Kane Sound System นะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น PV14/4 USB นะครับผมเล่น USB ได้นะครับ มีเอฟเฟกต์ในตัวนะครับผมเป็นเอฟเฟกต์แท้นะครับมีอยู่ 16 โปรแกรมนะครับมี EQ ในตัวนะครับผม แล้วก็มี 1 aux นะครับ มีช่องมอนิเตอร์แยกนะครับผม ตัวนี้ก็จะมี 10 ช่อง mono นะครับผม 10 ช่อง mono นะครับ2สเตอร์นะครับผม สภาพใหม่สภาพสวยนะครับ สภาพใหม่นะครับผม ตัวนี้ สามารถพ่วงออก power นอกได้นะครับ เข้า cross เข้า EQ นอกได้นะครับผม หรือว่าจะใช้ power ในตัว mix ก็ได้นะครับ ราคา 5,500 บาทนะครับผมรวมส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางบวกอีก 200 บาทนะครับผม เดี๋ยวจะมาเช็คให้นะครับ เดี๋ยวจะ test ให้นะครับผม จากช่องที่ 1 นะครับ เริ่มจากช่องที่ 1 นะครับผม ช่องที่ 2 นะครับ ช่องที่ 3 นะครับผม ช่องที่ 4 นะครับ ช่องที่ 5 นะครับผม ช่องที่ 6 ช่องที่ 7 ไปเรื่อยๆนะครับผม ช่องที่ 7 ช่องที่ 8 ช่องที่ 9 ช่องที่ 10 นะครับ ช่อง โมโนช่องสุดท้ายนะครับผม ต่อไปเป็นช่องสเตอร์ 1 นะครับผม สเตอร์ 2 นะครับ สเตอร์ 3 นะครับผม สเตอร์ 4 นะครับ โทษทีนะครับผมพอดีเพลงหมดนะครับ เดี๋ยวจะ test เอฟเฟกต์ให้นะครับผม เอฟเฟกต์ ดันสไลด์ขึ้นไปนะครับ ตัวเอฟเฟกต์จะเป็น volume สีส้มนะครับผม สามารถเลือกได้ 16 โปรแกรมนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับผม แล้วแต่ชอบนะครับ ราคา 5,500 นะครับผมรวมส่งนะครับ ตัวนี้เพิ่งเข้ามานะครับผม กำลังวัตต์ของ power ในตัว Mix 500 วัตต์นะครับผมคูณ 2 นะครับที่ 4 โอห์มนะครับผม 500 วัตต์คูณ 2 นะครับ ขับเสียงกลางได้นะครับผม 12-15 นิ้วนะครับผม ตัวนี้ด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็น speakon นะครับผม 2 ตัวนะครับ ซ้ายขวานะครับผม หรือจะเสียบเป็น jack phone ก็ได้นะครับ jack phone จะมี 4 ตัวนะครับผม ข้างละ 2 นะครับ ซ้าย 2 ขวา 2 นะครับผม ตัว speakon จะมีข้างละ 1 นะครับ ขวา 1 ซ้าย 1 นะครับผม ด้านหลังจะมีพัดลมนะครับ พัดลมระบายความร้อนนะครับ ตัวนี้สภาพใหม่นะครับผม เผื่อพี่เพื่อนๆนะครับ หา power mix ไว้ใช้งานนะครับผม งานเล็กๆนะครับ ชิ้นต่อไปเป็น compressor gate นะครับผม เป็นของ LA Audio นะครับ พอดีลูกค้าสั่งไปนะครับผม ปรับไม่เป็นนะครับ ก็เลยส่งมา <laughs> ทำคลิปให้นะครับผม volume แรกจะเป็น volume threshold นะครับผม สัญญาณเข้ามากเข้าน้อยนะครับผม volume ที่ 2 จะเป็นขาออกนะครับผม จะเอาออกมากออกน้อยนะครับ ตัวที่ 3 จะเป็น gain นะครับผม ตัวที่ 4 volume ที่ 4 นะครับผม volume ที่ 4 จะเป็นฝั่ง gate นะครับ gate ฝั่ง gate ตัวนี้ก็คือ ตัวปิดเปิดไมค์นะครับผม ปิดเปิดไมค์อัตโนมัตินะครับ เวลาเราไม่ได้ใช้ไมค์นะครับผม ไม่ได้พูดนะครับ ตัวไมค์ก็จะปิดอัตโนมัตินะครับผม ตัว gate นะครับ ตัวนี้สามารถตั้งให้แข็งให้อ่อนได้นะครับผม ถ้าเราตั้งแข็งก็ต้องกระแทกเสียงนิดนึงนะครับ ไมค์ถึงจะเปิดนะครับผม ตัวที่ 5 นะครับ ตัวที่ 5 ไม่จำเป็นนะครับผม เปิดก็ได้ไม่เปิดก็ได้นะครับ จะมีฝั่ง A ฝั่ง B นะครับผม มี2 channel นะครับ เดี๋ยวจะมาลองเสียงให้นะครับผม ตัวคอมเพรสเซอร์นะครับ จะปล่อยเป็นสัญญาณ sound เพลงนะครับผม จะได้เห็นไฟนะครับ ตัวนี้บีบไว้นะครับผม ตัวนี้อัดบีบไว้บีบอัดไว้นะครับผมเดี๋ยวจะเปิดนะครับ สังเกตที่หลอดไฟนะครับ ตัวที่2ก็คือ ออกนะครับผมขาออกนะครับ ออกมากออกน้อยนะครับผม อันนี้คือออกมากออกน้อยนะครับ เข้ามากเข้าน้อยนะครับผมออกมากออกน้อยนะครับ ตัวที่3จะเป็นเกณฑ์นะครับผมเป็นเกณฑ์นะครับ ต่อไปตัวที่4นะครับผมเป็นเกตนะครับ เกตก็คือตัว ปิดเปิดไมค์นะครับผมเวลาไม่ได้ใช้ไมค์นะครับ ตัวเกตจะตัดไว้นะครับผมกันเสียงรบกวนนะครับกันเสียงรบกวนไมค์นะครับผม กันเสียงลมเสียงกระโชกของ ลมหายใจได้นะครับผมหรือว่าเสียงลมต่างๆนะครับ ตามกลางแจ้งนะครับผมจะมีเสียงลมเสียงอะไรนะครับ ตัวเกตจะตัดนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเร่งนะครับ เนี่ยนะครับถ้าเร่งแข็งก็ต้องกระแทกสัญญาณเข้านะครับผมไมค์ถึงจะเปิดนะครับ ตัวนี้ ตั้งอ่อนก็ พอเราพูดธรรมดาก็จะเข้านะครับผมแต่เวลาถ้าเราตั้งแข็งนะครับผมเราต้องกระแทกสัญญาณเข้านะครับต้องตะโกนนะครับพูดง่ายๆนะครับคือต้องตะโกนนะครับผมไมค์ถึงจะเปิดนะครับ ตัวที่4นะครับผม ก็จะแยกเป็นซ้ายขวานะครับผมเป็น2 channel นะครับมี2 channel นะครับผมฝั่งขวาก็จะเหมือนกันนะครับตัวที่5ไม่เป็นไรนะครับผมไม่มีผลนะครับ เราก็เปิดไว้กลางๆก็ได้นะครับผม การใช้งานก็ประมาณนี้นะครับฝั่ง A ฝั่ง B นะครับผม ตอนนี้ลูกค้าซื้อไปแล้วนะครับใช้ไม่เป็นนะครับผมส่งมาให้ทำคลิปให้นะครับ คอมเพรสเซอร์ก็กันสัญญาณ peak นะครับผม กันตะโกนกันอะไรได้นะครับของมียี่ห้อของแท้นะครับผม เวลาตะโกนปลายเสียงจะไม่แตกนะครับผมไม่แตกไม่พลาดนะครับ ประโยชน์นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นของ USA นะครับ เกรดดีเหมือนกันนะครับผม ก็ test เรียบร้อยนะครับ พรุ่งนี้ก็จัดส่งได้นะครับผมสายสัญญาณข้างหลังรวมนะครับ สำหรับวันนี้ก็มี power mix เข้ามานะครับตัวเดียวนะครับผม มีเข้ามาตัวเดียวนะครับพี่ๆเพื่อนๆก็ใครหาอยู่ก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับผม วันนี้มีเข้ามาชิ้นเดียวนะครับ คลิป ไม่ยาวนะครับผมวันนี้คลิปไม่ยาวนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะมีเข้ามาหลายรายการนะครับผม วันนี้ก็ขอจบคลิปไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ